ใช้เวลาคอยประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ อันนี้เป็นเมนูที่สี่นะคะ เป็นไข่ดาวน้ำนะคะ ตอนนี้เราอยู่สงขลานะคะ เช้าวันนี้เราจะไปลองอาหารไม่ลองแล้วค่ะ กินมาหลายครั้งมากแล้ว แต่ยังไม่เคยถ่ายเป็นคลิปออกมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันน่าสนใจแล้วก็น่าอร่อยมากแค่ไหน ไปกันค่ะ ค่ะ ถ้าเราจะมาร้านนี้นะคะ เราจะต้องมาทางถนนนครนอกค่ะ จุดสังเกตนะคะ ก็คือตรงที่ประตูเมืองตรงนี้นะคะ นี่นะคะ สังเกตประตูเมืองนะคะ แล้วก็เลยประตูเมืองไปสักนิดนึงค่ะ จะเป็นร้านเล็กๆนะคะ ถ้าไม่สังเกตก็อาจจะขับเลยได้นะคะ เราจะสังเกตด้านขวามือนะคะ นี่นะคะ ร้านที่มีรั้วเล็กๆสีขาวๆตรงนี้นะคะ จะมีเมนูอยู่แค่สิบสองเมนูนะคะ เลือกตามนี้เลยค่ะ เอาเลขอะไรก็คือแจ้งเขาได้เลยนะคะ ไข่เจียวนุ่มๆนะคะ เดี๋ยวกวางก็จะเลือกหมายเลขสามนะคะ มีไข่เจียวนุ่มๆ วางบนขนมปังปิ้ง แฮมเบคอนไส้กรอก แล้วก็มีผักนิดหน่อยนะคะ ชุดหมายเลขสามนะคะ ร้านนี้นะคะ เจ้าของร้านเคยเป็นเชฟมาก่อนในโรงแรมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าหน้าตาเมนูเขาจะเป็นยังไงค่ะ ทุกท่านอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับร้านนี้นะคะ ชื่อร้าน Good Morning ร้านนี้นะคะ เชฟจะมีเพียงแค่คนเดียว ไม่มีลูกจ้างนะคะ ทำคนเดียวทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นเขาค่อนข้างที่จะประดิษฐ์ประดอยนะคะ ถ้าใครที่คิดจะมาทานแล้วมีเวลาน้อยนะคะ แนะนำให้โทรจองล่วงหน้า แต่คุณจะต้องมาให้เป๊ะนะคะ พี่เขาจะพิถีพิถันนะคะ ประดิษฐ์ประดอย แล้วก็รสชาติอร่อยนะคะ รับรองว่าถึงคุณจะคอยนานนิดนึง แต่ว่าอร่อยคุ้มค่าแน่นอนค่ะ เดี๋ยวตอนที่พี่เขามาเสิร์ฟนะคะ เดี๋ยวเรารอดูว่าหน้าตาของอาหารนะคะ จะเป็นยังไง วันนี้เป็นเมนูสามสีนะคะ มาแล้วค่ะ เราใช้เวลาคอยประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ อันนี้เป็นเมนูที่สี่นะคะ เป็นไข่ดาวน้ำนะคะ แล้วก็มีเบคอนไส้กรอก แล้วก็สลัด แล้วก็มีมะเขือเทศย่างนะคะ ส่วนของกวางเป็นเมนูที่สามนะคะ ก็คือไข่เจียวนุ่มๆค่ะ กินนิด
ร้าน Good Morning อร่อยไม่อร่อย ดูผลงานลุงตุ้ยครับ